เลิกเป็นมนุษย์ yes man หนึ่งในทักษะของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่สามารถทำในสิ่งที่ควรทำและไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำปัญหาคือหลายครั้งหลายคราวพอเราตั้งเป้าหมายปั๊บมักจะมีมารผจญ มาชวนเราทำอะไรบางอย่างที่ขัดต่อเป้าหมายของเรา สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายจะคุมอาหารลดน้ำหนัก ก็จะมีคนซื้อขนมมาฝาก ชวนเราไปปาร์ตี้ ชวนเราไปสังสรรค์งานสำคัญ อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราชัดเจนต่อเป้าหมายแค่ไหน ผมมี สอง อย่างที่อยากจะให้เราชัดกับมันอย่างแรกคือเป้าหมายชัดครับ เราต้องชัดเจนก่อนว่าเป้าหมายเราคืออะไร อย่างที่ สอง ขอบเขตชัดครับว่าอะไรที่เราจะทำหรืออะไรที่เราจะไม่ทำเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น เมื่อมีคนมาชวนเรา มีคนมาเอ่ยปาก เราต้องขีดเส้นครับ แล้วไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกแย่ที่เราปฏิเสธใคร แรกๆอาจจะไม่ชินนะ แต่ต้องฝึกครับให้เรามีความสามารถในการปฏิเสธอย่างหนักแน่น และซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายของเรา ใครเคยเจอมารผจญในรูปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันให้เฮียฟังบ้างนะ เชื่อเฮียเพราะเฮียตกผลึกให้แล้ว